บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา <coughs> Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยมาติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพัง พาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะ อิมังธรรมสมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอะทะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาทิสัมพุโน โอทาตมานะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมาคปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพีโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติ คันทพานังอธิปติมาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโหตปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปะสาสติยักขานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมพะลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสูนังวสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชา มิสกาจยสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิ นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโลกานังมหาพรัมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะ อิสราอาคูปเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหัถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกนหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธานยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปะละกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยมิไรไสเสนะเมรุราชพลนรที ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถก ชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพรัมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสตร์ชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโก อัฏฐารสามหาเสเทวา สิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเน เออัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควา ภิกขูอมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกา สัตตาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะดินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒทิงวุฒทิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพ อันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ